วันนี้พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีนะคะท่านเป็นรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิทยี่สิบหกค่ะหมายเลขโทรศัพท์ของคลินิก ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้คุยเรื่องโรคผิวหนังนะคะ
ครับ จริงๆแล้วหลายๆคนนะครับพูดถึงเรื่องผิวหนังเนี่ย
ค่ะ
นะครับคนที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเนี่ยนะครับหรือมีสัตว์เลี้ยงเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจหรือไม่ค่อยดูแล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในคลินิกตามคลินิกต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งที่หมอรักษากันเนี่ยส่วนใหญ่จะมาปรากฏเนี่ยรักษาโรคผิวหนังค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับรักษาโรคผิวหนังค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผิวหนังเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก
ค่ะ
นะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยนะครับก็คืออย่างเวลาเกิดไฟไหม้ที่ไหนเนี่ยนะครับ
อืม
เขาจะพูดถึงโอเคมีคนที่สูญสูญเสียผิวหนังยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับคือผิวหนังเนี่ยมันทำหน้าที่หุ้มนะครับอวัยวะภายในของเราทั้งหมดเลย
ค่ะ
เอาไว้นะครับซึ่งจริงๆแล้วผิวหนังเนี่ยคืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายนะครับมันเป็นอวัยวะหนึ่งนะครับแล้วมันหุ้มร่างกายไว้เพื่อไม่ให้ร่างกายตั้งแต่เรื่องของการสูญเสียน้ำนะครับป้องกันความร้อนป้องกันความเย็น
อืม ค่ะ อืม
ป้องกันแบคทีเรียป้องกันไวรัสป้องกันเชื้อรา
ค่ะ
ครับมันทำหน้าที่ป้องกันเลยนะครับแล้วก็ยังมีพวกเส้นประสาทเส้นเลือดที่อยู่ตามผิวหนังเนี่ยนะครับซึ่งใช้ในเรื่องของเวลาสมมติว่าเวลาเราไปเท้าเรานะครับเวลาเราไปเหยียบถูกของมีคมหรือว่าอะไรก็ตามที่มันร้อนเนี่ยนะครับปฏิกิริยาของร่างกายจะเกิดเร็วมากเลยนะครับมันเชื่อมกับสมอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับที่ผิวหนังจะมีพวกปมประสาทเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม
นะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นผิวความสำคัญของผิวหนังเนี่ยมันคือตรงนี้คือสิ่งเหล่านี้นะครับแต่หลายคนเนี่ยนะครับไม่ค่อยสนใจ
อืม
นะครับที่หมอเคยพูดไว้หลายครั้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิวหนังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือตัวชี้สุขภาพของสัตว์เลี้ยงเรา
อืม
นะครับผิวหนังคือตัวชี้สุขภาพของสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลของผิวหนังเขาประจำนะครับจริงๆถ้าทำทุกวันได้ก็ดี
อืม
หรืออย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนะวิธีการดูแลผิวหนังเนี่ยจริงๆแล้วตาเนี่ยก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของผิวหนังด้วย
อ๋อ ตาเนี่ยนะ
หูก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของผิวหนัง
โอ้ เยอะนะเนี่ย <chuckles>
นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ เพราะเพราะฉะนั้นเวลาตื่นมาตอนเช้านะครับเสาร์อาทิตย์นะครับเรา
ค่ะ
เราไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยนะครับตื่นมาตอนเช้าเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูก็คือตามีขี้ตาไหม
อืม ค่ะ
นะครับปากเขาเป็นยังไงนะครับปากเนี่ยมันเป็นส่วนส่วนหนึ่งซึ่งมันพัฒนากลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรในทางทางเดินอาหาร
อืม
ปากริมฝีปากอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของผิวหนัง
อืม
นะครับเราก็ต้องดูฟันดูอะไรเขาด้วยนะครับนะว่า
อืม
โอเคมีน้ำลายยืดไหมมี มี หินปูนเกาะฟันไหม ไหมมีน้ำมูกไหม
อืม
ไอ้ตัวจมูกเลยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของผิวหนัง
ค่ะ
นะครับนะเพียงแต่ว่าโพรงข้างในเนี่ยมันอาจจะเป็น เนื้อเยื่ออีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งขึ้นมาเป็นท่อ
อืม
นะครับถ้าเป็นท่อปั๊บเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องของอวัยวะภายในแหละ
ค่ะ
นะครับแต่ตัวจมูกเนี่ยนะครับ มันเกิดมันเกิดขึ้นโดยที่ผิวหนังเป็น
อืม
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผิวหนัง
ค่ะ
เมื่อ เราดูแลสุขภาพดูหน้าดูตาดูหู นะครับหู
อืม
มีน้ำหนวกไหมมีอาการคันไหมนะครับนะเราต้องคอยดู
ค่ะ อืม
ลูบไปตามตัวขนร่วงหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับคอยเรามีการแปรงขนเข้าประจำไหมนะครับเราต้องคอยดู
อืม
นะครับลูบไปตามตัวลูบไปตามตัวเสร็จลูบหาง นะครับมันต้องไม่มีตะปุ่มตะป่ำหางต้องไม่คันเราต้องดูพฤติกรรมเขาด้วย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคอ่าลองลองยกหัวเขานะครับอ่าขยับคางเขาขึ้นมานิดนึงดูใต้คอ นะครับตรงบริเวณอ่าใต้ใต้ริมฝีปากเนี่ยนะครับนะตรงนั้นเนี่ยมีแผลมีอะไรไหม
อืม
นะครับอ่าจริงๆตรงใต้ริมฝีปากตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูได้หรือว่าตรงริมฝีปากเนี่ยเราก็ดูได้
ค่ะ
นะครับว่า เอ่อมันมีรอยแผลหรือเปล่า
อืม
นะครับมันเหมือนกับขนร่วงไหม
อืม
นะครับหรือว่าใต้ริมฝีปากขนร่วงไหม
ค่ะ
นะครับนะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตัวชี้ว่าโอเค อาจจะกินอาหารแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้เช็ดหน้าเช็ดตาเขา
อื
นะครับมันก็โอกาสที่เชื้อราขึ้นมันง่าย
ม ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคถ้ามันคันเนี่ยมันก็จะแลบลิ้นเลียซ้ายเลียขวา
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นริมฝีปากบนเนี่ยมันจะเปียก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าริมฝีปากล่างเนี่ยก็คืออาหารที่เราให้เขากินเนี่ยมันเป็นอาหารเปียกมันก็จะเลอะ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ดูแลให้ดีเนี่ยมันมันก็เชื้อรามันก็จะขึ้น
อืม
นะครับหรือว่าเอ่อหรือว่ามันกินอาหารที่มันแพ้เนี่ยนะครับมันก็จะแดงๆแล้วมันก็จะเกาบริเวณนั้นเอาหน้าไปไถ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับดูที่ใต้คอเป็นยังไงลงไปถึงหน้าท้อง
อืม
นะครับไปถึงตรงก้นตรงอวัยวะเพศรวมทั้งหาง
ค่ะ
นะครับและคราวนี้เราก็มาดูที่แขนใต้รักแร้เป็นไง
อืม
นะครับตรงขาหนีบเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าบ้านไหนเนี่ยนะครับสุนัขหรือแมวเป็นโรคผิวหนังอยู่เนี่ย
อืม
นะครับส่วนใหญ่ใต้รักแร้เนี่ยจะเป็นออกเป็นเขาเรียก lichen lichenification เนี่ยก็คือไลเคนเนี่ยมันเป็นเชื้อรา
ค่ะ
นะครับขึ้นเป็นสีดำๆนะครับ
อืม
แล้วก็เป็น เหมือนกับแข็งๆขึ้นมา
ค่ะ
นะครับตรงรักแร้
อ๋อเหรอคะ
นะครับตรง ตรงบริเวณขาหนีบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นต้องคอยดูถ้ามีแบบนี้เนี่ยแสดงว่า
อืม
หมาเรามีปัญหามากแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้บอกหมอบอกว่าลูบไปตามตัวจริงๆแล้วขนของสุนัขหรือแมวเนี่ยมันควรจะเรียบ นะครับแต่บางตัวนะครับเราจะเห็นเลยว่าขนมันเป็นตะปุ่มตะป่ำ
อืม
นะครับ เราลองคิดดูนะครับหมอจะเล่าตรงนี้แล้วลองลองลองจำลองภาพอยู่ดูนะครับ
ค่ะ
เวลาเวลาที่เราโดนยุงกัดมันก็เป็นตุ่ม
อา
เป็นตุ่มปูดขึ้นมานะครับถ้าหน้าของตุ่มนะครับในสุนัขเนี่ยขนขนมันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะชี้
ค่ะ
แยกออกจากแยกออกจากผิวหนัง
อืม ค่ะ
ครับเพราะมัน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 เป็นตุ่มตุ่มด้านนูน
อืม
ด้านนูนขึ้น นะครับแต่พอท้ายตุ่มมันเป็นนูนลง นะครับมันก็จะเรียบผิวหนังเพราะฉะนั้น
อืม
ลักษณะขนพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นจุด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 นะครับเพราะฉะนั้นหมอดูปั๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าไอ้สุนัขตัวนี้โตมันคัน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วเป็นลมพิษนะภาษาชาวบ้านก็คือลมพิษ
อ๋อ
นะครับนั่นคือเราเราเราต้อง imagine นิดนึงนะครับว่าโอเคตุ่มตรงนี้เนี่ยด้านหน้าด้านหน้าของตัวขนมันจะตั้งขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับแต่ด้านหลังของตุ่ม นะครับ มันจะเป็นขนชี้ลง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น มีขนชี้เป็นหย่อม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 หืย่อมอยู่
อ ม
นะครับเพราะฉะนั้นคือเบื้อง
ค่ะ
นะที่หมอเล่าให้ฟังตรงนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น primary lesion ก็คือ ศัพท์ภาษาทางการแพทย์ก็คือ ความผิดปกติขั้นแรกที่เราจะได้เห็น
ค่ะ อ๋อ
นะครับร่วมกับอาการคัน นะครับเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับผิวเปลี่ยนสีถ้าแต่ผิวเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเป็นเป็นหนาๆขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นค่อนข้างที่จะ
อืม
ใกล้เป็นขั้นสุดท้ายแต่ว่าถ้าใต้ท้องเลยนะครับตรงบริเวณขาหนีบทั้งสองข้างรวมถึงใต้ท้องด้วยเนี่ยถ้าเป็นสีดำหมดเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่ามันเป็นมานานแล้ว
อืม
นะครับเราสามารถมองได้แล้วก็จริงๆแล้ว
อืม
เวลาที่สุนัขมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังเนี่ยนะครับ เราต้องเอา ถ้าเห็นอาการผิดปกติเนี่ยเอาไปให้หมอดูตั้งแต่ต้น
ค่ะ
นะครับหมอจะมองออกว่าโอเคมันเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสหรือเชื้อรา
อืม
นะครับแล้วหมออาจจะอา อาจจะขอตรวจนะครับเอาผิวหนังไปตรวจนะครับว่าโอเคมันใช่เชื้อราหรือว่าใช้เชื้อเชื้อแบคทีเรียนะครับหมอก็จะตรวจได้หรืออาจจะไม่ต้องตรวจก็ได้หมออาจจะจ่ายยา
ค่ะ อืม
ควบคุมการอาจจะเป็นภูมิแพ้ นะครับภูมิแพ้ที่มันเกิดขึ้น
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เวลารักษา ต้องเอาไปตั้งแต่เริ่มต้นใหม่ๆแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตามคลินิกสัตวแพทย์หรือโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่เอาสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ยก็คือมันแย่แล้ว
อืม
นะครับก็คือขนร่วงแล้วแล้วผิวเป็นสีดำไปแล้ว
เป็นหนักแล้ว อืม
นะครับนะครับแล้วก็ขนร่วงเป็นหย่อมๆเลยนะครับนะอันนั้นอันนั้นคือคือมันขยับไปอีกระดับหนึ่งนะครับนะเป็นจากระดับปฐมภูมิเป็นทุติยภูมินะครับแล้วก็กลายเป็นระดับที่สามระดับที่สี่ก็ไล่ไป
ค่ะ อืม อืม
นะครับ ตรงนั้นเนี่ยถ้าหมอเขามองไม่ออก อาจจะต้องเพาะเชื้อทั้งหมดเลยนะครับแต่ละระยะระยะ
อื้อฮือ ค่ะ
ซึ่งเสียค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้น
นั่นน่ะสิ ค่ะ
เวลาเป็นใหม่ๆ รีบเอาไปรักษา
อืม
นะครับหมอเขาจะเห็นว่าโอเคไอ้สภาพผิดปกติเบื้องต้นเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่อย่างที่หมอเรียนก็คือสภาพปกติเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่หมอแทบจะไม่เคยเห็นเลย
อืม
มาถึงก็ผิวดำๆหนาๆนะครับคันมากเละไปหมดแล้วทั้งตัว
<chuckles> เป็นเยอะแล้ว ค่ะ อืม
นะครับ นะเพราะเพราะฉะนั้นวันนี้หมอเบื้องต้นเนี่ยหมอจะพูดแค่ตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือการสังเกตเบื้องต้น
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับว่าผิวหนังของสุนัขของเราเนี่ยตอนนี้เริ่มผิดปกติแล้วนะ
อืม ค่ะ
ต้องเอาไปให้หมอเขาดูนะ
ได้ค่ะ งั้นมาที่คำถามคุณสาวค่ะ ถามมาเรื่องของสุนัขพันธุ์ไทยเพศเมีย อายุ ห้า ปี ฉี่เรี่ยราดนะคะ กระปริบกระปรอย เพิ่งมาเริ่มเป็นได้ประมาณ หนึ่ง ปี ควรรักษาอย่างไรคะคุณหมอ
โอ้เป็นมาสักปีหนึ่ง
หนึ่ง ปี ค่ะ
เอ่อคือคือมันต้องดูด้วยว่ามันฉี่มีเลือดปนไหมต้องต้องสังเกตพวกนี้ด้วย
อื ม ค่ะ
นะครับถ้าฉี่กระปิบกระปอยจริงๆแล้วมันมันมันมีสุนัขที่มัน ควบคุมไอ้ไอ้ตัว หูรูดหูรูดของกระเพาะปัสสาวะไม่ได้มันก็จะฉี่กระปิบกระปอย
อืม ๆ
นะครับ
ค่ะ
กับอีกอันนึงเนี่ยที่เจอในสุนัขตัวเพศเมียที่กระปิบกับฉี่กระปิบกระปอยเนี่ยก็คือเวลาที่ไปเอาเอาสุนัขไปผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
นะครับ หมอ เขา ทำทำ ทำหมันเนี่ยนะครับหมอตัดไอ้ตัวมดลูกเนี่ยนะครับ
อืม
ตรงทางทางเดินทางช่องคลอดเนี่ยนะครับตรงจุดนั้นเนี่ย หมอตัด เหลือไว้เยอะเกินไป
อืม
นะครับตรงนั้นเนี่ยมันเป็นติ่ง มันติ่งมันเป็นมันเป็นถุงอยู่
อืม
นะครับก็คือตัดไอ้ตัวมดลูกซึ่งเป็นถุงออกนะครับแล้วหมอสูงเกินไปมันก็เหลือติ่งเยอะไอ้ติ่งตัวนี้เนี่ยบางทีมันไปกดถูกกระเพาะปัสสาวะมันก็จะอาจจะทำให้มันเกิด
ค่ะ อ
ปัญหาเรื่อืง
ม
การฉี่กระปิบกระปอยบ่อยๆ
ค่ะ
นะครับกับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะครับหรือมีนิ่วมันก็เลยถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยโชคดีถ้าเป็นตัวเมียมันก็จะฉี่กระปิบกระปอยเพราะฉี่มันออกมาได้
ค่ะ
เพราะทางทางเดินปัสสาวะของเพศเมียมันสั้น
อืม
นะครับมันไม่เหมือนเพศผู้เพศผู้ท่อปัสสาวะมันยาว นะครับถ้าถ้าตัวผู้เป็นมาปีหนึ่งแบบนี้เนี่ยแย่ละ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นควรจะเอาไปให้หมอเขาดูถ้าหมอสรุปว่า มันเกิดขึ้นเนื่องจากอาจจะ ไม่มีการติดเชื้อ นะครับและกระเพาะปัสสาวะไม่อักเสบ
ค่ะ
นะครับก็คือไอ้ตัวติ่ง ที่ที่ตัดออกตรงมดลูกเนี่ยนะครับเหลือยาวเกินไปมันเลยไปกดถูกกระเพาะปัสสาวะ
อืม อาจจะเป็นสาเหตุนี้ อืม
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขเนี่ยก็คือปล่อยเขาออกไปฉี่
<chuckles>
บ่อยๆ
ค่ะ
นะครับอันนั้นคงเป็นวิธีการแก้ไข
อืม
นะครับ นะเพราะแต่ว่าบางตัวเนี่ย มันเป็นระบบประสาทผิดปกติ
อ๋อ ค่ะ
นะครับมันก็คือเหมือนเหมือนคนเราคนแก่
ค่ะ
นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องการควบคุมไอ้ไอ้กล้ามเนื้อที่ไปที่
อืม
ทำให้ฉี่เนี่ยนะครับเอ่อมันมันขยายตัวเร็วเกินไปหูรูดเปิดเร็วเกินไป
ค่ะ อืมอืม
นะครับฉี่ก็จะเล็ด
อืม
นะครับจริงๆแล้วมันมียากินควบคุมแต่ว่ายาตัวนั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยนะครับกับอย.บอกว่า ยามันเป็นยากึ่งเสพติด
อ๋ออ้าว
เลยสั่งไม่มีการขายในเมืองไทย
อืม อาจจะมีผลเสียมากกว่า
นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ที่สิงคโปร์มีขาย
อา <chuckles>
<laughs> นะเพราะเพราะเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ถ้าหมอเขาบอกแล้วว่ามันเป็นความผิดปกติของระบบประสาทเนี่ยก็อาจจะไปซื้อที่สิงคโปร์
อืม
นะครับหาหมอดูนะครับ
แต่เอาเข้ามาได้เหรอคะคุณหมอ? <chuckles>
เอามาไม่กี่เม็ดมันไม่น่ามีปัญหา
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
นะครับเพราะมันเป็นยานะครับมันเป็นยา
อา ได้ค่ะ คุณอุ่นใจค่ะ ถามมาว่า ถ้าสุนัขเป็นโรคผิวหนังนะคะ สาเหตุมาจากเชื้อรา แล้วไม่รักษาเนี่ยจะก่อให้เกิดโรคอื่นได้หรือไม่คะคุณหมอ?
อ๋อมันก็คันแล้วก็เละหมดทั้งตัวถ้ามันถ้ามันเกิดเชื้อราแล้ว
อืม ค่ะ
โด <coughs> ยปกติแล้วเนี่ยเชื้อราเนี่ย เป็นการติดเชื้อระดับที่สาม ถ้าไล่ง่ายๆก็คือเริ่มต้นเนี่ยสมมติว่ามันเป็นภูมิแพ้
อืม อืม
มันเป็นภูมิแพ้อย่างที่บอกว่ามันคันนะครับแล้วขนขนมันเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมามันเก่า
อืม
เก่าปั๊บ สิ่งแรกที่ลงก่อนก็คือเชื้อแบคทีเรีย
อืม
เชื้อแบคทีเรียมันก็จะไปทำให้ขนบริเวณนั้นมันหลุด นะครับแล้วก็เป็นน้ำเปียกๆนะครับคราวนี้เชื้อรามันก็มาลงต่อต่อจากเชื้อแบคทีเรียเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเชื้อรากับเชื้อแบคทีเรียรวมกันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันก็รักษายากละ
อืม
นะครับใช้เวลารักษาอย่างอย่างไอ้โรคที่เขาเรียกเรียกว่าสปอโรทิกเนี่ยในใน เป็นเป็นเชื้อราในสุนัขกับแมวเนี่ยนะครับ
อืม
มันต้องใช้เวลารักษาประมาณสี่เดือนขึ้นไป
โอ้โฮ
นะครับแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็น
นานนะคะ
ringworm
ค่ะ
ringworm เนี่ยมันไม่ใช่หนอนนะมันมันเป็นเชื้อราแล้วมันออกมาเป็นรูปกลมๆ
อืม ค่ะ
ขนร่วงนะครับมันแทะ
อืม
แล้วแผลมันก็จะเป็นรูปกลมๆนะครับพวกนี้อย่างน้อยใช้เวลารักษาหนึ่งเดือน
ค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นโอเคอย่างหมอถึงบอกว่าเวลามีปัญหารีบรีบเอาไปให้หมอเขาดูก่อนที่มันจะเปลี่ยนรูป
อืม อืม อืม
กลายเป็นติดเชื้อแบคทีเรียกลายเป็นติดเชื้อรานะครับคราวนี้รักษากันยกใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ อืมได้ค่ะ คุณกรวีค่ะ คุณหมอถามมานะคะว่าเขาเลี้ยงสุนัขพันธุ์โกลเด้นค่ะ ตอนนี้เป็นเพศผู้นะคะ ทำหมันเรียบร้อย อายุ แปด ปีค่ะ คุณหมอ เขาบอกว่าอยากจะเรียนถามคุณหมอว่าไอ้ลักษณะที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันใช่ข้อสะโพกเสื่อมในสุนัขหรือไม่ คือเขาสังเกตสุนัขของเขาเนี่ยเวลาลุกขึ้นจะยืนลำบาก ลุกขึ้นยืนได้ช้านะคะ ช้ากว่าหรือว่าช้าลงเนี่ยนะคะ ต้องใช้แรงมากนะคะ จนทำให้เวลาลุกขึ้นยืนน่ะขาเขาจะสั่น หลังจากที่ยืนแล้วนะคะ เขาก็จะยืนอยู่นิ่งๆสักระยะก่อนที่จะก้าวเดิน ทีนี้ไม่ทราบว่าอาการในลักษณะแบบนี้เข้าข่ายข้อสะโพกเสื่อมหรือไม่คะคุณหมอ
จริงๆแล้วในสุนัขถ้าเป็นโกลเด้นอายุแปดขวบเนี่ยนะ
อืมแปดปี ค่ะ เพศผู้
เออมันเทียบกับคนก็คืออายุเยอะแล้วอายุประมาณห้าสิบหกสิบแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นข้อเสื่อมมันเกิดได้แต่ว่ามันต้องหาสาเหตุว่าสาเหตุที่ทำให้ข้อเสื่อมคืออะไร
อืม ค่ะ
นะครับโอเคอันแรกที่หมอมุ่งไปสู่ตรงจุดนั้นก่อนก็คือน้ำหนักตัว
น้ำหนักนะคะ ค่ะ
น้ำหนักตัวนะครับว่าโอเคสุนัขอ้วนเกินไปหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสุนัขถ้าอ้วนเกินไปต้องลดน้ำหนักสุนัขลงต้องค่อยๆลดนะไม่ใช่ลดฮวบ
ค่ะ อืม
นะครับหาอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังงานต่ำ
ค่ะ
นะครับให้เขากินนะครับและสองตามมาก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโอเคถ้าสุนัขที่อ้วนเกินไปเนี่ยหมอให้ลดน้ำหนักเนี่ยอย่างอย่างช้าช้าเอาช้าๆแล้วกันนะ
อืม
อาทิตย์ละหนึ่งกิโลก็ได้นะครับ
อืม
ลดประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของของน้ำหนักตัวที่เขาเป็นอยู่สมมติว่าน้ำหนักเขาตอนนี้สมมติว่าสี่สิบโลเนี่ย
ค่ะ
นะครับหมอให้ลดเริ่มเริ่มต้นเนี่ยเอาสี่โลแรก
อืม
สี่โลแรกเนี่ยก็คือใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งเดือนไม่ใช่ลดฮวบฮาบ
อืม
นะครับถ้าไปถ้าไปอดอาหารมันเนี่ยมัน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 จะมันจะลดฮวบฮาบแล้วเดี๋ยวสุนัขจะป่วย
อืม
นะครับลดอาทิตย์ละหนึ่งกิโลค่อยๆลด
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสี่หนึ่งเดือนผ่านไปน้ำหนักเขาควรจะลงมาอยู่ที่ประมาณสักสามสิบหก
อืม ค่ะ
นะครับเพราะโกลเด้นเนี่ยน้ำหนักตัวเขาเนี่ยนะครับก็คือประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก กิโล
อืม
นะครับอันนั้นคือจุดที่หนึ่งนะครับลดน้ำหนัก
ค่ะ อืม
จุดที่สองก็คือเสริมแคลเซียมนะครับ
ค่ะ
หรือไปคุยกับหมอหมอก็อาจจะเพิ่มน้ำไขข้อหรือเพิ่มอะไรให้เขา
อืม
นะครับกับโฆษณาทีวีตอนนี้โฆษณากันเป็นว่าเล่นเลยนะคืรับเพิ่มคอลลาเจนไททูเพิ่มอะไรนะครับสุนัขมัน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 อ่าพอพอเวลาอายุเยอะมันก็ปัญหาเดียวกันนะครับ
อ ม <chuckles> อืม
อ่าต้องต้องอ่ามียาเพิ่มน้ำไขข้อ
อืม
นะครับอันที่สามคือ พื้นที่เขาอยู่เป็นพื้นลื่นหรือพื้น
อื ม
พื้นคอนกรีต
ค่ะ
สาก
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นพื้นลื่นเนี่ยนะครับก็ต้องเอาเขาออกไปอยู่ในพื้นที่เป็นพื้นสากๆมันจะได้ลุกขึ้นยืนได้
อื ม ค่ะ
นะครับนะแล้วโอเค ถ้าลดน้ำหนักลงและอาการสุนัขหายเจ็บแล้ว
อา
นะครับหายเจ็บแล้วเนี่ย พาเขาไปเดินออกกำลังกาย
อืม สร้างกล้ามเนื้อเหรอคะ?
ห้ามวิ่ง ห้ามวิ่งเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับหมอจะเปรียบเทียบว่า กระดูกขาเขาเนี่ยนะครับ
อืม
เหมือนเสาไฟฟ้า
อืม
นะครับเสาไฟฟ้าโอเคตอนนี้เราก็เห็นนะเสาไฟฟ้าเนี่ยบางต้นมีโยงอาจจะประมาณสิบทางบางห้าทางสิบทางมีเส้นโน่นเส้นนี้เต็มไปหมด
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น โอเคจะต้องพาเขาไปเดินจนกระทั่งไอ้ไอ้ สายไฟที่มาโยงกับไอ้เสาต้นนี้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันสมดุลแข็งแรง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาสุนัขเดินปั๊บเนี่ยนะครับก็อาจจะเดินเป็นเดือนเลย
อืม
นะครับโอเคกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเวลาเขาลุกขึ้นยืนเนี่ยมันจะได้หายเจ็บ
อื
นะครับแล้วคราวนี้มันก็จะเดินเล่นได้นะครับอย่างที่หมอบอก
ม ค่ะ
สามสี่เรื่องตรงนี้เนี่ยต้องคุมให้อยู่ถ้าคุมไม่อยู่
อืม
อนาคต คือหมอไม่อยากคือหมอเห็นมาเยอะเลยโกลเด้น
อืมอ้าว
นะครับ ให้ลดน้ำหนักก็ไม่ยอมลด
อืม
นะครับแล้วพอตอนถึงสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่า มาเอาเขาออกมาในที่พื้นที่ไม่ลื่นเนี่ย
อา
หลังจากที่เขานอนแล้ว
ค่ะ
เขาลุกไม่ได้แล้วเอาออกมาเอาออกมาแบบนั้นมันก็ไม่ได้ประโยชน์แล้ว
อืม ค่ะ ช่วยอะไรไม่ได้
นะครับ เจ้าของต้องอุ้มเขาไปตรงจุดที่รางน้ำมันจะดี
อืม
นะครับแล้วก็ต้องล้างตัวกันทุกวันเลย นะครับจนกระทั่งเป็นแผลกดทับ
อืม อืม ค่ะ
นะครับนะมันก็คือลุกขึ้นยืนไม่ได้
อืม
นะครับแล้วน้ำหนักมันมันลดไม่ลงเพราะว่าเจ้าของตามใจกิน
อืม อืม
ขนาดอนอนแล้วเนี่ยก็ยังนอนกิน
อืม
นะครับเพราะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อายุแปดขวบนะครับรีบลด
ค่ะ
เพราะอายุแปดขวบในสุนัขพันธุ์โกลเด้นเนี่ยถือว่า
อืม
อายุเยอะแล้วเพราะอายุไขของโกลเด้นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
อืม
อยู่ที่ประมาณเก้าปี
อืม
นะครับแปดปีนี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วยเขานิดนึงไม่นั้น
ค่ะ เหรอคะ อืม
เจ้าของจะต้องอุ้มมันไปอุ้มมันมานะครับ
อืม
ฉี่แล้วก็ต้องล้างตัวกันทุกวันเพราะมันฉี่เลอะตัวนะครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาถามต่อวันพรุ่งนี้ดีกว่า เวลาหมดอีกแล้วค่ะคุณหมอคะ นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อเรื่องโรคผิวหนังนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ เวลาหมดพอดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ถามต่อให้สำหรับใครที่ฝากคำถามไว้หลังไมค์นะคะ กลับมาพรุ่งนี้เรื่องโรคผิวหนัง ชั่วโมงนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง